คือปล่อยกู้อัตราดอกเบี้ย ที่เรียกว่าแค่ 3% ในช่วง 5 ปีแรกให้ผู้กู้เนี่ยไปซื้อบ้านนะคะสำหรับคนที่มีรายได้น้อยอะค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
หลักเกณฑ์กติกาอะไรยังเหมือนเดิมไหมคะหรือมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง
มาหลักการก็คือเหมือนเดิมนะคะทีนี้ ที่ในช่วงที่ผ่านมาระยะที่2เนี่ยมีผู้กู้ไป 22,000 กว่ารายนะคะก็เรียกว่าจำนวนเต็มกรอบวงเงินที่อนุมัติให้แต่ละเฟสเนี่ย 20,000 ล้านเลยอะค่ะ ก็สำหรับครั้งนี้นะคะก็เป็นหลักการเดิมคือวงเงินอนุมัติสูงสุดไม่เกินรายละ
อืม
1,500,000 บาทค่ะระยะเวลากู้ยืมสูงสุดไม่เกิน 40 ปีนะคะอัตราดอกเบี้ยคงที่ 3% ช่วง 5 ปีแรกปีที่ 6-7 ก็ดอกเบี้ยร้อยละ 2 ต่อปีก็ตามเรท MRR นะคะ
ครับ
แล้วก็ปีที่ 8 ตลอดจนอายุสัญญากู้เงินเนี่ยก็จะแบ่งเป็นช่วงๆไปนะคะแต่ว่าในหลักการก็คือสำหรับคนที่ผู้ที่มีรายได้น้อยแล้วก็ไปกู้ได้ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะ
อืม <coughs> ค่ะนี่ก็คือเฟสที่3นะคะ
มีกี่ยูนิตนะด็อกเตอร์
ใช่ อะไรนะคะ
อ๋อ มีกี่หลังนะล้านหลังเหรอ
คือกรอบวงเงิน 20,000 คือมันก็คือล้านหลังนี่คือเป็นภาพรวมทั้งหมดที่ตามนโยบายที่อยู่อาศัยนะคะแต่ว่าสำหรับที่จะปล่อยกู้ผ่านธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยค่ะก็สำหรับเฟส
ใช่ใช่
3นี่ก็ประมาณ 20,000 กว่ารายอะค่ะเพราะว่ารายละ
20,000 กว่าราย
คือเพราะว่าเฟส 2เนี่ยก็ 22,000 กว่ารายค่ะ
ครับครับ
นะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็สำหรับท่านที่สนใจนะคะก็ไป หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ไปได้แล้วนะคะจนถึง 30 ธันวาคม 68 หรือว่าจนกว่าสินเชื่อจะเต็มกรอบวงเงินนะคะ
ไม่น่าจะเหลือถึงปี68แล้วมั้งคะดร.รัชดาดูแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ไม่น่าจะถึงอะค่ะคือมันมีช่วงหนึ่งโควิดเนี่ยมันช้าช่วงนั้นปล่อยกู้ไปแล้วก็ เหมือนกับเศรษฐกิจหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะแต่ว่าพอมาเฟสที่2เนี่ยเรียกว่าไปได้สวยมากเพราะเป็นเรื่องที่อยู่อาศัยเป็นเรื่องที่ประชาชนต้องการอยู่แล้วอะค่ะ
ก็คือขอเต็มกรอบวงเงินไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ย้ำว่าวงเงินอนุมัติสูงสุดให้ผู้กู้แต่ละรายเนี่ยไม่เกิน 1,500,000 บาทค่ะกู้สูงสุดไม่เกิน 40 ปีค่ะ
อืมค่ะเห็นคุณชัดชัย <coughs> ขออภัยค่ะคุณชัดชัยสิริไลกรรมการผู้จัดการธอส.บอกว่า ระยะที่3เนี่ยจะมุ่งเน้นให้กับผู้มีรายได้น้อยต่อเดือนที่รายได้ไม่เกิน 25,000 บาทได้เข้าร่วมโครงการเป็นลำดับแรกนะคะก็จะได้รับอัตราดอกเบี้ยคงที่5ปีแรกเนี่ยเท่ากับ
ค่ะ
3% ต่อปีจากนั้นค่อยๆปรับกันขึ้นไปตลอดอายุสัญญาค่ะ